ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นนะครับที่ทาง Apple นะครับได้จัดโปรโมชั่นที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยครับ โปรโมชั่นนี้นะครับก็คือโปรโมชั่น Back to School นั่นเองครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะได้จัดนะครับตั้งแต่วันที่เราถ่ายทำคลิปเนาะจนถึงนะครับวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งเนาะที่ทาง Apple นะครับได้จัด Back to School โดยปกติแล้วนะครับในตลอดเวลาทั้งปีนะครับเราก็สามารถซื้อสินค้านะครับในราคานักศึกษาได้ใช่ไหมถ้าเราเป็นนักศึกษานะครับแต่ในช่วง Back to School นี้นะครับจะมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่าโดยจะมีสิ่งที่มันเพิ่มเติมให้นะครับ เช่น MacBook นะครับก็จะได้เจ้าตัว AirPods เพิ่มเนาะหรือว่าเป็นเจ้าตัว iPad นะครับก็จะได้ Apple Pencil นะครับไปใช้เลยนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูกันเนาะว่ารายละเอียดของเจ้าตัว Back to School สองพันยี่สิบสี่ นะครับในปีนี้มีอะไรบ้างวันนี้มาชมกันครับ โดยสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับก่อนที่คุณจะสามารถซื้อเจ้าตัว Back to School Promotion ตัวนี้ได้นะครับก็คือใครสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้บ้างนั่นเองครับ คนที่สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับคือคนที่ต้องสมัครนะครับเจ้าตัว UNiDAYS ก่อนนะครับเพื่อยืนยันนะครับการเป็นสิทธิ์นักศึกษานะครับอะไรพวกนี้เนาะซึ่งตัวนี้นะครับเจ้าตัว UNiDAYS นะครับก็สามารถนะครับถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับอนุบาลประถมมัธยมนะครับตัวนี้จะไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ครับจะสามารถใช้นะครับสำหรับคนที่เป็นนะครับตั้งแต่มหาลัยขึ้นไปเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้นะครับซึ่งมหาลัยนะครับก็สามารถใช้ได้ครับตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทนะครับหรือปริญญาเอกนะครับตราบใดที่คุณมีเจ้าตัวอีเมลสถาบันอยู่ครับก็สามารถใช้งานได้นั่นเอง รวมไปถึงผู้ปกครองระดับมหาลัยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับ หรือใครนะครับที่เป็นอาจารย์นะครับหรือบุคลากรที่อยู่ในสถาบันเนาะก็สามารถนะครับใช้สิทธิ์นี้ได้เช่นเดียวกันครับในสิทธิ์นี้นะครับก็ไม่ได้จำกัดนะว่าคุณต้องอยู่ในสถาบันที่อยู่ในระดับมหาลัยเท่านั้นนะครับอะไรพวกนี้แต่ยังสามารถใช้นะครับกับพวกแบบโรงเรียนอนุบาลนะครับโรงเรียนประถมหรือโรงเรียนมัธยมนะครับได้อีกด้วยเช่นเดียวกันครับโดยวิธีการใช้งานนะครับคือเข้าไปนะครับที่เจ้าตัว UNiDAYS นะครับก็สามารถเข้า Search Google หาได้เลยเนาะแล้วก็ใช้อีเมลสถาบันนะครับของคุณยืนยันนะครับหลักๆก็ไม่มีอะไรครับก็กรอกนะครับตามที่เขาแจ้งหลักๆก็อีเมลข้อมูลนิดหน่อยนะครับแล้วก็มันจะ verify นะครับผ่านอีเมลของสถาบันนั่นเอง ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานนะครับเจ้าตัวสิทธินักศึกษานะครับของเจ้าตัว Promotion Back to School ได้แล้วครับถามว่าสิทธิ์ต่างๆนะครับว่าเฮ้ยเราสามารถได้อะไรสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับไปที่เป็นของแถมเพิ่มเติมเนาะซึ่งถ้าคุณซื้อเจ้าตัว iPad นะครับมันจะมีรุ่นที่ร่วมรายการนะครับอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นก็คือเจ้าตัว iPad Air หก นะครับแล้วก็เจ้าตัว iPad Pro นะครับไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด หรือ สิบสาม นิ้วนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันนั่นเองครับโดยอันนี้นะครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือจะได้นะครับเจ้าตัว Apple Pencil นะครับตัวนี้ฟรีๆไปเลยนะครับคุณสามารถเลือกได้ว่าเป็นเจ้าตัว Apple Pencil ที่เป็น ยู เอส บี ซี หรือ Apple Pencil นะครับที่เป็นเจ้าตัว Apple Pencil Pro นะครับสามารถเลือกได้เลย ซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องยืนยันสิทธิ์นะครับแล้วมันจะแสดงส่วนลดนะครับไว้ให้ในหน้านั่นเองครับซึ่งผมแนะนำนะครับว่าอย่าเอาเลยครับเจ้าตัว Apple Pencil ยู เอส บี ซี นะครับกดนะครับเจ้าตัว Apple Pencil Pro นะครับมาเลยจบกว่านั่นเองครับเพราะว่ายังไงคุณก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอยู่แล้วก็เลือกของแพงนะครับไปใช้งานกันเลยนั่นเองครับส่วนถ้าใครใช้ Mac นะครับมันอาจจะมีรายละเอียด detail นะครับเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะซึ่งต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัว Mac มีให้เลือกหลากหลายรุ่นแล้วครับแล้วก็จะมีข้อแม้เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือรุ่นที่ร่วมรายการนะครับก็จะมีทั้ง MacBook Air นะครับ เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะครับ MacBook Pro เอ็ม สาม ทั้งหมดนะครับ iMac เอ็ม สาม แล้วก็ Mac mini เอ็ม สอง ครับ ซึ่งทุกตัวนะครับยกเว้นเจ้าตัว Mac mini เอ็ม ทู นะครับจะสามารถนะครับเลือกขั้นต่ำนะครับเป็นเจ้าตัว AirPods สาม กันได้เลยครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเราสามารถเพิ่มเงินได้นะครับก็ถ้าเราไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว AirPods ที่เป็นเจ้าตัว Case Charge Lightning ปกติเนาะเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับก็เพิ่ม สองร้อย บาทก็จะได้ตัว AirPods สาม นะครับอันนี้ Pro สองเนาะที่เป็นเจ้าตัว Case Charge MagSafe นะครับเพิ่มเงินอีก สองพันสองร้อย บาทนะครับก็จะได้เป็นนะครับเจ้าตัว AirPods Pro ทู ตัวนี้ไปเลยนะครับหรือถ้าใครเนาะจะเป็น AirPods Max นะครับก็เพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ บาทครับแต่ทั้งนี้นะครับถ้าคุณเลือกซื้อนะครับที่เป็นเจ้าตัว Mac mini นะครับ เอ็ม ทู เนาะก็จะได้เริ่มต้นนะครับอยู่ที่เป็นเจ้าตัว AirPods สอง นั่นเองครับถ้าจะเพิ่มเป็น AirPods สาม นะครับเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะแล้วก็ในเซตอื่นๆนะครับ AirPods สาม ที่เป็นเจ้าตัว MagSafe AirPods Pro สอง เนาะหรือจะเป็น AirPods Max นะครับก็สามารถเพิ่มเงินนะครับได้ตามเลเวลได้เลยนั่นเองครับอื่นๆนะครับก็คือเราสามารถรับสิทธิ์นะครับเจ้าตัว Apple Care Plus นะครับในส่วนลดน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคุณซื้อพร้อมเครื่อง แล้วก็ได้รับนะครับโปรโมชั่นถ้าคุณซื้อเจ้าตัว Mac เนาะก็จะมีเจ้าตัว Pro App Bundle นะครับที่ราคาเต็มนะครับถ้าคุณซื้อโปรแกรมทั้ง Final Cut Pro Logic Pro นะครับ Motion Compressor MainStage นะครับก็น่าจะแบบ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถซื้อนะครับมัดเหมานะครับได้ในราคาแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนั่นเองครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเฮ้ยราคาในแต่ละอย่างนะครับมันจะเหลือเท่าไหร่นั่นเองครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บนที่หน้า Apple นะครับเมื่อเราซูมเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นเนาะว่าเฮ้ยมันถ้าเราซื้อ Mac หรือ iPad นะครับในราคานักศึกษาก็รับนะครับ AirPods เมื่อซื้อ Mac หรือ Apple Pencil นะครับก็กดสามารถกดเลือกซื้อได้เลยนะครับพอเรามาถึงจุดนี้เนาะก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆบอกนะครับผมขออนุญาตเริ่มที่เจ้าตัว MacBook Air นะกันนี่นะครับซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับจะสามารถใช้ได้นะครับถึง สามสิบ กันยายนเท่านั้นเนาะเมื่อเราเข้ามาที่เจ้าตัว MacBook Air นะครับก็จริงๆต้องบอกราคาเนี้จะเป็นราคาที่เป็นราคานักศึกษาแล้วนะครับอันเนี้ยราคา เอ็ม ทู นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถ้าเพิ่มนะครับเป็น ห้าหนึ่งสองกิกนะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ถ้าเป็น สิบสาม นิ้ว เอ็ม สาม นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อย บาท ถ้าเพิ่มนะครับเป็นเจ้าตัว ห้าหนึ่งสองกิกนะครับเพิ่มอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ต้องการแรม สิบหกกิกก็เพิ่มเงินนะครับเป็น ห้าหมื่นนะครับสามร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งราคาตรงเนี้ยถ้าผมจะไม่ผิดราคามันจะประหยัดนะครับกว่าประมาณแบบ สอง สาม สี่พัน ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัว Pro นะครับมันก็จะลดเพิ่มนะครับอยู่ประมาณแบบ หกพัน อะไรพวกนี้นะครับจากราคาปกตินั่นเอง แล้วก็ยิ่งถ้าเรา จี ที โอ นะครับมันก็จะยิ่งประหยัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น สิบห้า นิ้วโน้ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาท เพิ่ม storage นะครับเป็น ห้าหนึ่งสองกิกก็เริ่มที่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มแรมเป็น สิบหกกิกอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนั่นเองครับ หลายคนน่าจะมีคำถามเนอะว่าเฮ้ยเราสามารถ custom ได้ไหมนะครับ เราสามารถเลือกกดนะครับ custom ได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราอยากได้ฟังก์ชันนี้นะครับ เพิ่มแรมเป็น ยี่สิบสี่ กิกความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับอะแดปเตอร์เป็น เจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ก็สามารถเลือกกดนะครับ แล้วก็รับโปรโมชั่นตรงนี้นะครับได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกลับไปก่อนแล้วผมจะโชว์ราคาเจ้าตัว MacBook Pro ให้ดูกันก่อนเนาะซึ่งพอเป็นราคาเจ้าตัว MacBook Pro นะครับมันก็จะ detail มากๆนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ MacBook Pro สิบสี่ นิ้วเนาะ เอ็ม สาม นะครับ ห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาทอ่าเป็นตัวเพิ่มความจุนะครับเป็นหนึ่งเทราไบต์เนาะเป็น หกหมื่นสามพันสองร้อย บาท แล้วก็ตัว เอ็ม สาม ปกตินะครับแพงสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองร้อย บาทด้วย RAM สิบหก กิกเนาะพอเป็น เอ็ม สาม Pro นะครับก็จะมี choice เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ถ้าเพิ่มความจุนะครับเป็นหนึ่งเทราไบต์เนาะจะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ เอ็ม สาม Max นะครับมี storage เดียวนะครับก็คือหนึ่งเทราไบต์แล้วก็ RAM สามสิบหก กิก ซี พี ยู สิบสี่ core จี พี ยู สามสิบ core นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับซึ่งถ้าเราเทียบนะครับจากปกติเนาะ MacBook Pro เอ็ม สาม รุ่นเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ใช่ป่ะตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่เริ่มต้นนะครับอยู่ที่นี่นะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน ก็ลดไปอยู่ หกถึงเจ็ดพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สิบหก นิ้วก็จะมีเริ่มต้นนะครับ แปดหมื่นสามพัน สำหรับ เอ็ม สาม Pro เนาะเพิ่มนะครับเจ้าตัว storage นะครับเพิ่มเจ้าตัว RAM นะครับเป็น สามสิบหก กิกนะครับแสนนิดๆ แล้วก็เพิ่ม เอส เอส ดี นะครับเป็นหนึ่ง เทราไบต์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ถ้าเป็น เอ็ม สาม Max นะครับก็สามารถ หนึ่งสามหก นะครับแล้วก็เราจริงๆเราสามารถเลือกนะครับ custom เข้าไปอีกผมทำให้ดูเลยตรงนี้ สมมุติผมต้องการแรมเพิ่มนะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหม storage เป็นสี่ เทราไบต์นะครับก็สามารถนะครับรับสิทธิ์ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นราคานักศึกษาเนาะแล้วตรงนี้นะครับมันก็จะมีข้อเสนอให้เราเลยนะครับว่าเราอยากได้เป็น AirPods สาม ฟรี หรืออยากจะเพิ่มเงินนะครับตามเลเวลเนาะสมมุติผมต้องการ AirPods Pro ทู เนาะมันเหมือนจะมอบส่วนลดให้คุณนะครับอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แค่นี้ครับเราใส่ถุงเนาะก็สามารถนะครับใช้งานได้ละนี่แล้วก็ Apple Care ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกติ หมื่นสามพันเก้าร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก่อนที่มันจะมาขึ้นเนาะคุณต้องยืนยันนะครับที่หน้าเจ้าตัว Uniday ก่อนนะครับมันถึงจะเป็นราคาเจ้าตัวนี้นั่นเองครับก็จะเป็นราคานะครับที่ลบนะครับ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะมีส่วนลดนะครับตรงนี้เลยนั่นเองครับแล้วมาดูเนาะกันที่ราคาเจ้าตัว iPad กันครับซึ่ง iPad นะครับจะมีให้เลือกสองอย่างนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะคือจะเป็นเจ้าตัว iPad Air ห้า Air หก นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าตัว iPad Pro นะครับตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ นั่นเองครับหลักๆนะครับเจ้าตัว iPad นะครับก็จะลดไปอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทโดยประมาณนะครับแล้วก็เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับสมมุติผมกดไป Wi-Fi อื่นๆนะครับไม่มีการสลักเนาะตรงนี้สามารถเพิ่มเจ้าตัว Apple Pencil Pro ไปได้เลยนะครับมูลค่า สี่พันหกร้อย บาท เมื่อเรากดสั่งซื้อแล้วนี่อ่ะไม่สลักนะครับ ยืนยัน พอเรากดซื้อไปเรื่อยๆ ไม่เอาคีย์บอร์ดนะครับ ไม่เอา Apple Care Apple Care ก็ถูกลงนะ จากปกติประมาณแบบเกือบๆ สามพัน บาทนะครับ ก็ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มค่าอยู่ พอเราหยิบใส่ถุงไปนะครับ อันนี้คุณต้องยืนยันนะครับ เจ้าตัว Uni Day ก่อนเนาะ เราดูในตะกร้าสินค้านะครับ นี่ก็จะเป็นราคานะครับที่เป็นเจ้าตัว iPad Air นะครับ แล้วก็ลบนะครับ สี่พันหกร้อย ซึ่งจะเป็นค่าเจ้าตัว Apple Pencil นะครับที่เป็นราคานักศึกษานะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ จะได้เจ้าตัว iPad Air หก นะครับที่เป็นเจ้าตัวชิป เอ็ม ทู เนอะแล้วก็ได้เจ้าตัว Apple Pencil Pro นะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆ ส่วนเจ้าตัว iPad Pro นะครับก็เริ่มต้น สามพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลดจากปกตินะครับไป สี่พัน บาทเลยทีเดียวครับ ค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้วก็ต่างๆนะครับก็ค่อนข้างจะเหมือนกัน ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นราคา iPad แบบคร่าวๆนะครับแล้วก็เจ้าตัว MacBook นะครับแบบจัดเต็มนั่นเองครับหลังจากที่เราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับหลายคนน่าจะเจอเหตุการณ์นะครับก็คือเฮ้ยทำไมราคามันตัดแค่ Apple Pencil หรือตัดแค่ AirPods ใช่ป่ะคืออย่างนี้ครับมันจะมีเหตุการณ์เช่นบาง Mac บางตัวมันอาจจะไม่ได้มีเจ้าตัวสต็อกนะครับหรือว่าเจ้าตัว iPad บางตัวมันอาจจะไม่ได้มีสต็อกที่มันเยอะมาก แต่เจ้าตัว AirPods หรือว่าเจ้าตัว Pencil มันมีสต็อกเยอะอยู่แล้วใช่ป่ะทำให้มันส่งนะครับออกมาก่อน Apple นะครับมันก็เลยใช้วิธีว่าตัดเงินสินค้านะครับที่ออกจากคลังสินค้าก่อนนั่นเองครับซึ่งอันนี้นะครับไม่ต้องตกใจเนาะในยอดเงินคงเหลือนะครับเมื่อสินค้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับมีการส่งออกเนาะตัวนี้นะครับมันก็จะตัดเงินนะครับโดยอัตโนมัตินั่นเองครับอีกเรื่องนึงนะครับสิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันนะครับก็คือปกติแล้วเวลาที่เราซื้อผ่าน Apple Store ใช่ไหมเราสามารถคืนนะครับสินค้าภายใน สิบสี่ วันได้ ซึ่งถ้าถามว่าสินค้าเหล่านี้นะครับสามารถคืนใน สิบสี่ วันได้หรือไม่ ก็ต้องบอกนะครับว่าสามารถคืนนะครับภายใน สิบสี่ วันได้ปกติโดยไม่ได้มีข้อแม้อะไรพิเศษครับแต่เฮ้ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราซื้อ iPad ไว้แล้วมันแถม Apple Pencil Pro ใช่ป่ะแล้วก็เอา iPad คืน iPad ดีอ่ะมันทำได้ครับ แต่ยอดเงินนะครับที่มันจะคืนมันก็จะเป็นยอดเงินนะครับ สมมุติจาก สามหมื่น ลบ สี่พันเก้าร้อย นะครับก็จะเป็นยอดเงินนั้นนะครับก็คือเหมือน iPad เราก็จะซื้อนะครับในราคาปกตินั่นเองครับ การชำระนะครับหลักๆเนาะเราสามารถชำระนะครับผ่านเจ้าตัวบัตรเครดิตจัดตัดเต็มจำนวนได้เลยนะครับไม่ว่าจะบัตรอะไรก็ตาม ซึ่งรองรับนะครับเจ้าตัว Visa Mastercard แล้วก็เจ้าตัว Amex นะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับต้องการผ่อนต้องใช้เจ้าตัวบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับไม่สามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ไม่สามารถใช้บัตรเดบิตได้นะครับโดยบัตรเครดิตที่สามารถทำศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับจะมีแค่ สาม ธนาคารเท่านั้นมีนะครับหนึ่งเจ้าตัว เอส ซี บี นะครับหรือว่า CardX สองนะครับมีเจ้าตัวกสิกรไทยแล้วก็สามนะครับมีเจ้าตัว UOB นะครับหรือว่า Citi สามารถใช้งานนะครับได้ทั้งหมดนั่นเองถ้าธนาคารอื่นๆสามารถผ่อนได้เช่นเดียวกันนะแต่จะมีดอกเบี้ยนะครับไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่น เค ที ซี นะครับจะมีดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ บี บี แอล นะครับมีดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ กรุงศรีมีดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับแล้วก็ ที ที บี มีดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนั่นเองครับก็ลองมาคำนวณดู ซึ่งถ้าใครมีนะครับเจ้าตัว CardX เอส ซี บี นะครับ UOB นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวกสิกรไทยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับใช้ได้ถ้าใครไม่มีผมมีลิงก์นะครับสมัครบัตรเครดิตเจ้าตัว UOB เนาะก็สามารถไปสมัครนะครับผมคิดว่าสมัครตอนนี้ยังไงก็อนุมัติทันนะครับ ส สามสิบ กันยายนนะครับก่อนที่จะหมดโปรนั่นเองครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับที่หลายคนค่อนข้างจะถามกันมานะครับคือเราสามารถใช้งานได้กี่เครื่อง เราสามารถซื้อได้กี่เครื่องนะครับก็มีคนที่ผมอ่านคอมเมนต์มาเนาะก็คือสามารถใช้นะครับได้ iPad เครื่องหนึ่ง Mac เครื่องหนึ่งนะครับแต่ใดๆก็มีคนบอกว่าเฮ้ยสามารถซื้อ iPad ได้ สอง เครื่อง Mac ได้เครื่องหนึ่งนะครับหลักๆก็แน่นอนที่ผมสามารถคอนเฟิร์มได้ถ้าใครยังไม่มีใช้สิทธิ์ในปีนี้นะครับก็สามารถใช้ iPad นะครับได้ หนึ่ง เครื่องแล้วก็ Mac ได้ หนึ่ง เครื่องนะครับใช้ใครที่ใช้งานได้มากกว่านี้นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยนะครับบอกกันหน่อยครับทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับในการใช้เจ้าตัว Back to School นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนะครับของผมด้วยเนาะส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาก่อนแล้ว สวัสดีครับ